มาทันพอดี อันนี้ก็จะเป็นเรือ ไป Taronga Zoo นะครับ เราจะไป สวนสัตว์ทารองกากัน ด้วยเรือลำนี้ นะครับนี่ ข้างบนเขาก็เขียนเรียบร้อยนะครับไป Taronga Zoo นะ โอเค ตอนนี้ก็มาถึง Taronga Zoo เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นท่าเรือ สวนสัตว์ทารองกานะครับ สวนสัตว์ทารองกาเนี่ยก็เป็นสวนสัตว์ ที่อยู่คู่ซิดนีย์มานานนมแล้วนะฮะอ๋อแล้วก็เดี๋ยวต้องขึ้นรถนะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันมีกระเช้าให้ขึ้นเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว ก็จะขึ้นรถคันนี้ไปนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในรถนะครับ ก็จะนั่งบัสไปแต่ก่อนมันจะมีกระเช้าอะนะขึ้นจากตรงท่าเรือนี่แหละขึ้นไปแล้วมันจะเห็นวิวอะไรด้วยแต่เดี๋ยวนี้กระเช้ามันปรับปรุง เหมือนมันยกเลิกไปแล้วอ่ะไม่น่าจะมีละ ก็เลยต้องนั่งรถแบบนี้แทน ตอนนี้ก็อยู่หน้าสวนสัตว์ทารองก้าแล้วนะครับ นี่เลย
I don't want to go the same in front of us.
ตึกนี้ก็เป็น iconic นะครับของสวนสัตว์นะ Taronga Zoo
Which way is in?
ซึ่งสร้างมานานมากแล้วผมซื้อตั๋ว ออนไลน์มานะครับ ถ้าซื้อตั๋วแบบออนไลน์เนี่ยก็จะลดไป 10% ราคาตั๋วอยู่ที่ 49.5 ดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับ ไม่แน่ใจว่าค่าตั๋วเต็มเท่าไหร่นะ เนี่ย วันนี้มีเด็กๆมาเต็มเลย โอ้โห <laughs> มาทัศนศึกษากันเต็มเลยนะ เดี๋ยวไปดูว่าจุดตรวจตั๋วอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในสวนสัตว์แล้วนะครับไอเนี้ยคือ online ticket นะครับที่ผม save มาเป็นรูปนะแล้วเขาก็จะให้ map มาอย่างนี้นะฮะ อันแรกเลยเจอหมีโคอาล่านะฮะ น่ารักนั่นนะเห็นไหมนอนอยู่ตรงกลางอะ นอนอยู่ตัวเดียวเองเฮ้ยนั่นอีกตัวนึง นี่เห็นไหมน้องขยับแล้วนั่น อีกตัวหนึ่งนี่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  น่ารักอ่ะ คือนางขยับหาอาหารนะ นั่นหันไปหันมาแล้วเห็นไหม
One.
นั่นไงเห็นไหมนี่เลยมีโคอาล่าโอ้ยกระโดดกระโดด เดี๋ยววันนี้นะครับเนื่องจากเวลาน้อยเนี่ยเราคงดูเฉพาะ สัตว์ที่ ท้องถิ่นอยู่ในออสเตรเลียนะฮะ ยังไงนางเดินละ เดี๋ยวนางกระโดดแน่เลยอะ น่ารักอ่ะ ซูมไปใกล้ๆ คงไม่กระโดดสูงใช่ไหมเนี่ย คือโคอาล่านะฮะก็เป็นสัตว์ประจำถิ่น ของออสเตรเลียนะเป็นสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องอ่ะเรียกว่ามาซูเพียล ก็คล้ายๆจิงโจ้แต่ไอกระเป๋าหน้าท้องโคอาล่าเนี่ยมันจะ เข้าใจไม่ผิดนะย้อนกลับหลัง หรือเปล่าไม่น่าจะใช่อันนั้นวอมแบท นะ ทีนี้ลูกโคอาล่ากับลูกจิงโจ้เขาจะเรียกเหมือนกันนะครับว่าโจอี้นะเรียกได้ทั้งลูกโคอาล่ากับลูกจิงโจ้เลย ทีนี้อาหารหลักของมันเนี่ยมันจะกินต้นกำ ก็คือต้น ยูคาลิปตัสนั่นเองมันคืออาหารหลักของมันเลยแล้วก็กินน้ำน้อยมากก็เลยเป็นที่มาของชื่อโคอาล่าที่แปลว่ากินน้ำน้อย นะครับ มันจะอยู่ช้าๆเชื่องๆอย่างนี้แหละ อยู่ตามต้นไม้นะครับ ก็เลย โดนทำร้ายได้ง่ายนะ รัฐเดียวที่เขายินยอมให้อุ้มโคอาล่าได้ใช้คำว่าอุ้มนะครับไม่ใช่แตะไม่ใช่ต้องนะ อุ้มขึ้นมาได้คือรัฐควีนแลนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐนิวเซาท์เวลส์หรือว่า รัฐวิกตอเรียที่ตั้งของเมืองเมลเบิร์นแล้วก็ซิดนีย์เนี่ยไม่สามารถที่จะอุ้มมันได้นะครับ แต่ว่าสามารถที่จะไปลูบๆคลำๆได้นะ อยู่ภายใต้ การดูแลของเจ้าหน้าที่นะครับ น่ารักมากเลย มันก็จะช้าๆเชื่องๆนะ และด้วยความที่มันกินต้นกำหรือต้นยูคาลิปตัสเนี่ย ซึ่งเป็นต้นไม้ที่มันมีสารพิษอยู่ในตัวเนี่ยแต่โคอาล่ามันกินได้นะ มันเลยเนื้อโคอาล่าก็เลยไม่อร่อยก็เลยไม่ที่เป็นที่โปรดปรานของ สัตว์ชนิดอื่นๆนะครับ เนี่ยเดินมาแล้วว่าน่ารักมากเลยนี่ ปกติเขาบอกว่ามันชอบนอนมากเลยนะแต่นี่มันตื่นขึ้นมาเล่นเนี่ย น่ารักจังเลยจริงๆอ่ะที่เนี่ยเขาจะมี ให้ อะไรนะ ให้ใกล้ชิดโคอาล่าได้ด้วยนะ
So the noises that they're currently making, she was just telling him to go away
นี่มันกรนเอ้ยมันคำรามอ่ะ
and now he's just adding a little
น่ารักมากๆเลยอ่ะ นี่ตัวนี้คำรามตัวนี้คำราม คำรามอะไรอ่ะลูก เห็นไหมมี3ตัวเนี่ยน้องปีนต้นไม้ น่ารักมากเลย ด้านหลังผมก็เป็นกรงโคอาล่านะครับอาจจะมองไม่เห็นนะจริงๆอ่ะเขามีให้จ่ายเงินเพิ่มนะครับเพื่อที่จะไปสัมผัสโคอาล่าอย่างใกล้ชิดนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับดูไกลๆก็ได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเต่าเป็นงูชนิดต่างๆครับ เนี่ยก็จะมีพวกกิ้งกงกิ้งก่านะ Red Belly Black Snake นะครับนั่นไงเห็นไหม นอนอยู่อะ ไม่เห็นแน่เลย อุ้ยถ้าจะเป็นตามธรรมชาตินี่แบบน่ากลัวมากเลยนะเราไม่เห็นเนี่ยเต่านี้ยังสวยนะเนี่ยอันนี้คือ Star Tortoise นะครับ สวยดีนะ อันนี้งูเหลือมบ้านเราชัดๆเลยนะครับเนี่ยในแผนที่ก็บอกว่าเจอในชวาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ที่แน่ๆก็คือเมืองไทยนั่นเองนะฮะ นี่ แล้วก็มุมนี้นะครับก็คือมุมที่ถ่ายรูปทาลองก้าได้สวยมากนี่เลย นี่ อ๋อนี่คือความหมายของคำว่าทาลองก้านะครับภาษาอบอริจินนะครับแปลว่า วิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับนี่เลยสวยงามมาก นี่ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนยีราฟนะครับนี่เลย โหยีราฟนี่เห็นวิวสวยทุกวันเลยนะ แล้วก็ปากก็หยุบหยับหยุบหยับกินต้นไม้นะฮะ ก็ในนี้ก็มีทั้งยีราฟนะครับแล้วไกลๆนู้นจะเป็นม้าลาย แล้วก็มีนกไก่งวงด้วยนะมีไก่งวงด้วยอ่ะ นั่นน่ะไกลๆน้องยืนด้วยอ่ะ เมียแคท ในตัวนี้ก็สังเคราะห์แสงนะ นั่งสังเคราะห์แสง ด้านบนก็มียีราฟสองตัวนี้ไม่รู้ขุดอะไรอยู่ ตัวนู้นก็นวลนะนั่งสังเคราะห์แสง ตอนนี้ก็เดินมาถึงโซนนี้แล้วนะครับนี่เลย ศาลาไทยนั่นเองนะฮะ และเราก็จะไปดู แทน เห็นแล้วนะ แทน และนี่ก็คือช้างไทยนั่นเองนะฮะ โอ้ยอยู่ไกลนี่ช้างไทยนะแล้วก็มีเป็ดด้วย แล้วก็มีเป็ดร้องแล้วเสียงเป็ดร้องเงี้ยคล้ายๆเสียงเป็ดไล่ทุ่งเลย คือถ้าปิดตาเนี่ยนึกว่าอยู่ตามชนบทที่เมืองไทยเลยนะ ได้ยินไหม เป็นเสียงเป็ดไล่ทุ่งอ่ะ นี่คือน้องช้างไทยนะฮะ สำหรับใครรู้ว่าชื่ออะไรนี่พิมพ์บอกมาได้นะครับตรงนี้เนี่ยมีอยู่2ตัวนะฮะแต่จริงๆแล้วไม่แน่ใจว่ามีกี่ตัวนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกับช้างไทยหน่อย นี่ ช้างกินไม้ไผ่ กินอ้อยกินไม้ไผ่นะครับ เนี่ยก็จะมีเจ้าไก่พวกเนี้ยเดินนะ เดินอยู่ตามพื้นอ่ะเอาลงไปละ ตรงนี้ก็มีเด็กๆมารอดู โชว์แมวน้ำกันเต็มเลยนะเนี่ยเนี่ยก็จะมีโชว์แมวน้ำนะครับ เขาก็จะให้เด็กๆเนี่ยเข้ามาดู Hello good girl good boy Hello <laughs> Bye เขาบายแล้วด้วยเนี่ย นั่นไงเห็นจิงโจ้ไหม นอนไม่หันหน้ามาทางเนี้ยเดี๋ยวจะไปดู Tasmanian Devil Tasmanian Devil นะครับ มันอยู่ข้างในมันมืดๆมัน อ๋อไม่มืด ไหนอะ น้อง นี่มีจิงโจ้ตาย อ๋อเขาว่า มีรถชอบมาชนจิงโจ้กับ Tasmanian Devil นะน้องอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ นอนหลับปุ๋ยเลยอะเนี่ยนะตัวจะดำๆหูจะแดงๆนะครับ เดินแล้วที่เห็นไกลๆ หันมาแล้ว เนี่ยหูมันจะแดงๆนะฮะ Tasmanian Devil ก็เป็นสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องเหมือนกัน อันนี้เขาก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการอนุรักษ์แทสเมเนียนนะครับ หันไปทางนู้นละนอน ทำไมมานั่งตรงนี้ อ๋อ จิงโจ้ เนี่ยเขาก็จะมีประตูอยู่หลายชั้นมากเลยนะ แล้วก็จะมีนกเต็มเลยเห็นไหม นี่นกแก้ว นกแก้วโอ้ เฮ้ยใกล้มากเลยนะเนี่ย รังอยู่ตรงนี้เหรอครับ นกแก้วรังอยู่นี่เหรอนกแก้วสีสันสวยงามพวกนี้มันเป็นนกประจำถิ่นออสเตรเลียนะ พบได้โดยทั่วไปตามแบบในเมืองตาม ต้นไม้เลยนะ เขาไม่ได้เก็บมาเลี้ยงนะไม่รู้เขาเลี้ยงหรือเปล่านะฮะ เขากำลังบินเป็นรูปหัวใจ เธอ เอาไปแล้วอ่ะ น้อง อัลปาก้านะฮะตัวนี้ นู่นมีอีกสองตัวตรงนู้น ไอตัวนู้นชื่อเจ้าด่าง ไอตัวนั้นชื่อ โอวัลติน หรือชาเย็นเอง ไอตัวนี้ชื่อนมสด เห็นไหม มีชื่อครบแล้ว3ชื่อ แล้วลงมาใกล้ๆ ไม่ยอมมาใกล้ไปดูตัวอื่นดีกว่า โอ้แพะ ลองแพะ ลองแพะลองแบะแบะไก่พวกนี้หน้าตาตลกจุง ไก่อะไรอ่ะ เธอคือไก่อะไรอะเนี่ย ทำไมเธอหน้าตาตลกจังอ่ะ เนี่ยมันมีอธิบายด้วย เดี๋ยว นะ หน้าตามันน่ารักดีนะครับนุ่นอยู่ในเล้าเต็มเลย นี่แพะนี้ก็หน้าตาตลก คือโซนตรงเนี้ยอารมณ์แบบ โอ้แมคโดนัลล์เจ้ามีฟาร์มใหญ่อะไรประมาณเนี้ย EIEIO อะไรประมาณเนี้ย เป็นแบบทำให้เด็กดูอะ น่ารักดี ตอนนี้ก็จะเข้าไปดูวอมแบทนะครับ มันก็จะอยู่ในที่มืดนะ เขาเลยทำเป็นโพรงมืดๆอย่างเงี้ย แล้ววอมแบทอยู่ไหนอะ มีแมลงสาบ แมลงสาบ นี่ที่เงาเงาอ่ะตัวใหญ่มากเลย ที่บ้านนี้ถ้าแบบนี้ที่บ้านนี้ร้องกรี๊ดเลยนะ นี่ วอมแบท ใช่ตัวนี้หรือเปล่าไม่รู้ดำๆอ่ะนอนอยู่ ในตัวนี้คืออีคิดน่านะครับ เฮ้ยน่ารักจังเลย อย่าเพิ่งไป เฮ้ยนี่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 ดูปากมันดูปากมัน เฮ้ยน่ารักจัง อันนี้ไม่ใช่เม่นนะครับ หน้าตาเหมือนเม่นนะ แต่ตรงปากเนี่ยจะแหลมๆ เหมือนเป็นตัวกินมดนะครับ แล้วก็ออกลูกเป็นไข่นะตัวเนี้ย แต่ว่าเหมือนกับว่าไอ้ตรงขนมันอะมันจะมีน้ำนมออกมาให้ลูกดื่มให้ลูกกินนะ ขนก็จะเป็นหนามๆคล้ายเม่น น่ารักจังเลย น้องไปแล้วไปนู่นแล้ว อ้วนปุ๊บเลยอะ พยายามหารูมดอยู่หรือเปล่า ไฮอีคิดน่า อีคิดน่านี่ไม่แน่ใจว่าชื่อภาษาไทยว่าอะไรนะครับ น้องเม่น ชื่อเม่นได้ไหมอ่ะ ไม่ได้นะ เดี๋ยวสับสนกับเม่นจริงๆนะ อันนี้ก็จะเป็นนกอีมูนะครับ อีมู มานี่เร็ว นกอีมูนี่ มีประวัติศาสตร์สงครามอีมูด้วยนะ ใครที่สนใจเข้าไปอ่านได้สนุกมาก ตลกมากด้วย มนุษย์พ่ายแพ้นกอีมู เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติการนะครับ เกิดที่ออสเตรเลียนี่แหละ สงครามนกอีมู อีมู นกอีมูนี่มันวิ่งเร็วมากเลยนะ นั่นแหละประเด็นก็คือที่ทำให้คนพ่ายแพ้สงคราม เพราะว่าอีนกอีมูเนี่ยมันวิ่งเร็ว ตรงนี้ก็มีให้เล่นผาดโผนด้วยนะครับ นี่ไปถึงตรงนู้นเลย แล้วก็ที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นก็คือเจ้าตูบบ้านเรานั่นเองนะ ที่มันนอนอยู่ตามหน้าเซเว่นนะ แต่ที่นี่เนี่ยก็จะเรียกว่าหมาป่าดิงโก้นะ ไอหมาดิงโก้เนี่ยมันมากับเผ่าอบอริจินนั่นแหละประมาณ 40,000 ปีที่แล้วนะครับ อพยพมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ แต่นิสัยเนี่ยก็จะไม่ได้เหมือนกับหมาบ้านของเราเท่าไหร่นะครับ น่าจะนิสัยคล้ายๆหมาป่ามากกว่า นี่ตรงนี้ก็เป็นโซนโคอาล่าอีกโซนนะครับ นี่ดูหน้ามัน ดูหน้ามัน หน้านิ่งมากๆ โน่นขึ้นไปนอนอยู่ข้างบนเลยโน่นโน่นเห็นไหมโน่นโน่น ตรงนี้กำลังเล็มยูคาลิปตัสนะครับ ข้างบนนี้นอนอยู่เหมือนตุ๊กตาเลยอะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในลานนกอีมูกับจิงโจ้นะครับ นี่ ตรงนี้เขาเปิดโล่งเลยนะครับ มันจะทำร้ายเราไหมเนี่ย อีมู แล้วก็นู่นจิงโจ้ที่อยู่ไกลๆหนูนอนอยู่นู่น นี่นกอีมูนะฮะ ส่วนในนู้นคือจิงโจ้ เนี่ยนอนไม่สนใจใครเลย ตัวนู้นนอน ขาชี้โดเด เห็นไหม นอนขาชี้โดเดเชีย เนี่ยนี่คือจิงจู้นะครับ เป็นสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องนะ ไอ้ลูกที่มันยังเจริญเติบโตไม่สมบูรณ์นะแต่มันออกมาแล้วก็จะอยู่ในท้องแม่มัน ก็คืออยู่ตรงกระเป๋าหน้าท้อง แล้วก็กินนมกินอะไรในนั้น เอาเกาเกาเอาคันคันเกา ให้ไปช่วยเกาไหมเนี่ย แล้วก็ไอ้ลูกมันอ่ะจะชื่อว่าโจอี้นะครับ นี่ หลับไปละ ก็เป็นสัตว์ท้องถิ่นออสเตรเลียเลยไม่มีที่ทวีปอื่นนะ แต่ว่าบ้านเราก็จะมีอยู่ในสวนสัตว์นะ เห็นมีที่สวนสัตว์สงขลาที่สวนสัตว์เชียงใหม่ก็มีนะฮะจิงโจ้แดง ถ้าตัวเล็กกว่านี้ก็จะเรียกว่าวาลาบี้ ก็หน้าตาคล้ายจิงโจ้แต่ตัวเล็กกว่า อันนี้จะเป็นชื่อจริงๆ ที่ชาวอบอริจินเรียกก็ได้นะครับ บูรูอะไรเนี่ยนะ มาลีแยง เพราะว่าชื่อที่ ชาว ยุโรปนะครับ เอามาตั้งเนี่ย จริงๆก็เรียกตามอบอริจินนะ แต่เหมือนกับ แคนการูอย่างเงี้ยเป็นภาษาอบอริจิน แต่แปลว่า ฉันไม่รู้นะครับ เหมือนถามเขาแล้วเขาก็บอกว่าฉันไม่รู้อะไรประมาณเนี้ย หลังจากที่เที่ยวกันแล้วนะครับ ก็เข้ามาดูของที่ระลึก นี่น่ารักมากเลย ตัวเล็กๆนี่ประมาณ24เหรียญนะ แต่นี่ตัววอมแบท อันนี้มีโคอาล่าด้วย ส่วนนี้แพนด้าแดงนะครับ นี่ไงตุ่นปากเป็ด โอ้ย คือเขาบอกว่ามันก็มีไม่กี่ที่นะ ที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งอ่ะที่มันควรจะมีแต่ว่ามันไม่มีเสียดายจัง น้องขายกี่บาทอะเนี่ย32 เหรียญ โอ้ น้องขายทั้ง32 เหรียญ น่ารักจัง อันนี้ตุ่นปากเป็ดยักษ์เลยไปเป็นหมอนได้เลย อันนี้ตัวเล็ก ตุ่นปากเป็ดเล็ก อันนี้ก็อยากเจอนะไม่ได้เจอเนี่ย คอกคาเบล่า มีนกอีมูด้วย อีมูหรือกระจอกเทศไม่รู้ เดินออกจากสวนสัตว์แล้วนะครับ ก็จริงๆอ่ะสัตว์พื้นเมืองของออสเตรเลียมันมีเยอะนะ แต่ว่ามันเห็นไม่ครบอ่ะนะ ไอ้พลาทิพุทธหรือว่าไอ้ตุ่นปากเป็ดอ่ะมันเป็นสัตว์อนุรักษ์ คือจริงๆอ่ะมันจะมีสาขาของ Taronga Zoo อยู่อีกที่หนึ่งนะ ซึ่งที่นั่นอ่ะเป็นที่อนุรักษ์ตุ่นปากเป็ดเลย แต่ว่ามันอยู่นอกเมือง มันอยู่ในซิดนีย์นี่แหละ สวยงามมาก Taronga Zoo โอเค ไปดูซิ จะมีรถหรือเปล่า สรุปก็คือ ไปรถบัสไม่ทัน แต่ว่าคิดว่ายังทันรอบเรือ ก็เลยเดิน
You guys seen the ramp off the gangway off this wharf?
ขึ้นเรือทัน โอ้ยเหนื่อย
Straight ahead, yeah.
ขึ้นเรือทันพอดี คือถ้าไม่ทันรอบเนี้ย อันนี้รอบเที่ยงนะครับ เที่ยง 12 อีกรอบหนึ่งก็คือบ่าย 2เลย แต่ว่าเดี๋ยวกะว่าจะไปอีกที่หนึ่ง เพราะว่าเนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้วที่ว่าจะอยู่ซิดนีย์เดี๋ยวจะไปเก็บอีกที่หนึ่งนะครับ เหนื่อยมาก ไอ้ป้อมด้านหน้านะครับ ก็คือฟอร์ตเดนิสัน เป็นป้อมปืนนะครับที่สร้างขึ้น เพื่อป้องกันซิดนีย์นะครับ จากรัสเซียในสงครามไครเมียนะครับไอ้ป้อมนี้นะ จะอยู่บริเวณปากอ่าวซิดนีย์นะครับ นี่เลย ถ้าใครผ่านมายัง Taronga Zoo เนี่ยก็ต้องผ่านป้อมนี้นะครับ ด้านหลังนู้นก็จะเป็นเมืองซิดนีย์นะครับ สวยมาก ท้องฟ้าสวยมากๆครับ ชอบตรงที่เขาทำให้วิวตรงนี้มันสวย ไม่แน่ใจว่าตั้งใจหรือเปล่าจะเห็นว่าตรงบริเวณเมืองตรง CBD นะครับ ที่เป็นตึกนะฮะ จะเป็นลักษณะโค้งเห็นไหมฮะจะคล้ายๆกับสะพานฮาร์เบอร์ใช่ไหมครับ เห็นไหมมีความทรงโค้งอย่างนั้นนะฮะแล้วก็หันไปดูที่เมืองใช่ไหมครับ ก็จะเห็นมันเป็นทรงโค้งขึ้นไป ตรงกลางก็จะสูงที่สุด แล้วก็จะไล่ๆลงมาข้างๆสองข้างก็จะต่ำๆเขาวางแผนไว้แล้วนะ ตอนนี้ก็ กำลังผ่านซิดนีย์ฮาร์เบอร์นะครับ สวยมาก มีโรงอุปรากรซิดนีย์นะครับ หรือว่าซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์ ก็เรือก็กำลังเลี้ยวเข้าไปยังเซอร์คูล่าคีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฮาร์เบอร์บริดจ์นั่นเอง อันนี้ถ่ายเต็มๆเลยนะครับ สวยมากๆเลย ท้องฟ้าสดใสมาก นี่เขาจะเลี้ยวเข้าเซอร์คูล่าคีหรือเปล่าเนี่ย เออเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว ตอนแรกกลัวว่าจะไม่เลี้ยวอ่ะขึ้นผิดลำหรือเปล่า นี่ถ่ายตัวเองกับเรือนะครับ ติดเรือด้วยแล้วก็ติด ซิดนีย์ฮาร์เบอร์ด้วยนะครับ แล้วก็โอเปร่าเฮาส์ด้วย อันนี้เรือนะครับ อันนี้ผมมายืนอยู่หน้าเรือเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเรือ วันนี้เราถ่ายติดคุณลุงด้วยนะครับ เป็น foreground เป็นคุณลุงชาวออสเตรเลียหรือเปล่า เป็นชาวออสซี่หรือเปล่า คุยเรือเริ่มโคลงเคลงนะ เห็นไหมครับ พอมองมุมเนี้ยจะเห็นว่าตึกตรงกลางก็สูงที่สุดอีกแล้ว แล้วก็มีการลดหลั่นลงมานะ ความสวยงามมันก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ ด้านหน้าผมก็เป็นเซอร์คูล่าคีแล้วก็เดอะร็อก ผ่านตรงนี้ทุกทีก็พูดทุกที ไอ้ตึก ที่เป็นหลังคาทรงสามเหลี่ยมนะครับ ก็คือเดอะร็อกเป็นโกดังเก่า เป็นช่วงแรกที่มีการสร้างอาณานิคมนะ ด้านข้างนี้ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นโบสถ์แต่ว่าพอดูแล้วเป็นแกลเลอรี่ แต่ไม่รู้ก่อนหน้านี้เป็นโบสถ์หรือว่าเป็นพวกมิชชันนารีเป็นที่สอนศาสนาอะไรมาก่อนหรือเปล่านะ โชคดีนะครับที่วันนี้ไม่มี เรือสำราญมาเทียบท่านะครับ
Must be that ship.
เพราะปกติจะมีเรือสำราญมาเทียบท่าทำให้
Yeah, that ship one, yeah, that's
หมดบังทัศนียภาพไป
I looked it up.